สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราก็มาดูทางฝั่งของมสี่
ตอนแรก ผ่านม
กัน
สี่เนาะ
มาค่ะ
ก็น่าจะแบบ
งดงามขึ้นมาก
วิจิตร บรรจงวิสมาลานะครับตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนโนนสูงที่ชั้น
ๆใช่ค่ะ
ประกวดพานพรุ่งนี้วันวันนี้วันที่แปดมิถุนายนหกห้าพรุ่งนี้วันที่เก้า
วันนี้วันที่แปดพรุ่งนี้เราจะ
เราจะประกวด
ไหว้ครูกัน
จัดการไหว้ครู
ไหว้ครูกันอ่ะมาดูครับพานมสี่เป็นไงบ้างอ่า
ชั้นม
สี่ทับสิบห้า
มสี่ทับสิบห้าค่ะเป็น
สิบห้ามาอยู่ข้างนี้นะ
ดอกไม้เลยค่ะ
โอ้อันนี้สวยนะมัน
สวย
เป็นดอก
อ่าดอกม่วงตัดกับขาวรู้สึกว่าอืมสวยสวยมากมาย
ตัดกับสีขาวสีชมพูสีอ่อน
เนาะ อ่อนๆสวยดีอ่าคล้ายๆสไตล์เดียวกันเนาะสี่พานนี้อันนี้สี่ทับอะไร
ไม่มีป้ายเขียนไว้เลย
ได้บอกไหม
ๆไม่มีแต่สวยมากเลยค่ะ
อันนี้สี่ทับอะไรสิบสามอันนี้นะเป็นสี่ทับ
สี่ทับสิบสาม
สิบสี่
สิบสี่ไหม
สิบสี่
สิบสี่เนาะสวยนะสวยสวยครับนี่สี่พานนี้สไตล์เดียวกันสวยมากเลยครับเนี่ย โอเคครับ
ชมพูเป็นสีพาสเทลค่ะ สวยมาก
น่าเนาะสวยสวยสวยอ่าต่อไป
อันนี้เป็นสี่ทับสิบสามสีแดงสี
สี่สาม
สี่ทับสิบสาม
ฉูดฉาดมาเลย
สีชุดศาสตร์จัดจ้านอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคครับอ่ะต่อไป
อันนี้เป็น
สี่ทับสิบสี่
สี่ทับสิบสี่
สี่สิบ
สิบสอง
สิบ
สอง
ค่ะ
สองอันนี้เหลืองอร่ามงามตาเนาะ
ดอกดาวเรือง
ค่ะ
ดาวเรืองครับ
พานธูปเทียนค่ะ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้พานผู้หญิงค่ะ
อันผู้หญิง
ดอก
อุดมไว้ด้วยดอกไม้
ดอกกุหลาบ
เนาะ
ดอกบัว
ดอก
ครับ
ดอกรักค่ะ ดอก
สี่ทับ
สิบเอ็ด
สไตล์เดียวกันเนาะสี่พานเนี่ยในหกพานเนี่ยสไตล์เดียวกัน
งานละเอียดมาก
อันนี้ก็งานละเอียดเนี่ย
พับพับได้
ตัว
พับเรียบมากเลยค่ะ
งาม
บรรจงทำเนาะอ่ะ
ใบใบตองไม่แตกเลยค่ะ
อ่าต่อไป
สี่ทับสิบ
สี่ทับสิบก็สไตล์เล็กๆจุ๋มจิ๋มน่ารักแต่ว่าชุฉาดสีสันสวยงามเนาะโดยเฉพาะเหลืองแซมแดงแซมขาวให้เด่นขึ้นมาโอเคครับอันนี้โอ้นี่ตั้งใจบรรจงเลยอะไรนะ
ใช่ พานสี่ทับเก้าค่ะ
สี่ทับเก้าสวยเนาะ
ม
ละเอียดค่ะละเอียดมาก
สะดุด สะดุดตา
มีใบเตยเป็นพับเป็นรูปดอกไม้ด้วยค่ะ
อ่ารูปดอกไม้เนาะ อันนี้ก็โอ้อันนี้รู้จักการวางอันนี้รู้จักการวางวางวาง
งานยาก
วางมุมวางอะไรดูสวยสะดุดตาขึ้นมาเลยครับอ่าต่อไปครับสี่ทับ
สี่ทับสิบหก
สิบหกอ่ะ
มีมีพันเดียว
ความจริง มีพานเดียวเหรอเมื่อกี้สี่ทับอะไรแรก
สิบห้าค่ะ
สิบห้าอันนี้สิบหกมีพานเดียวสวยนะครับ
มีตะกร้า
มีตะกร้าด้วยนะคะ
โอ้มีบ่งบอกถึง
ความเป็นไทยเหรอ
ตะกร้าสานค่ะ
อันนี้อะไรไม่ทราบแต่ว่ามีพวก อะไรนะกระตงกระติกโอเคนะครับอ่าต่อไป
เป็นสี่ทับสิบหกค่ะ
สี่สิบหกก็อยู่กลุ่มนี้เนาะอ่าโอ้นี่อยู่กลุ่มนี้สวยนะครับพาเทลเนาะ สวยตระกูลพวกหาปลา
ปลา
บ่งบอกอีสานอะไรประมาณนี้
ถึงวัฒนธรรมค่ะวัฒนธรรมภาคอีสาน
อืมถูกต้องครับ สี่ทับแปด
สี่ทับแปดเป็นรูปหัวใจค่ะของผู้หญิง
สายสวยเด่นมาเลยครับดอกดอกสี
ฝั่งนี้มีเป็นข้อต่อด้วยนะคะ
ดอกสีแดง ครับก็ตอกมียาสูบนะให้ครูสูบยา <laughs> เลิกสูบยาแล้วต่อไปสี่ทับสอง
สี่ทับสองค่ะ
โอ้อันนี้บรรจงทำเลยครับสวย
สี่ทับสองนะคะ
เนาะอ๋อมี
บรรจงทำค่ะใบตอง
อืม
ใบตอง เรียงสวยค่ะ
สวยนะอ่าต่อไปสี่ทับ
สี่ทับหนึ่ง
สี่ทับหนึ่ง
สี่ทับหนึ่งสวยไหม
อันนี้งานสวยมากค่ะ
อืมกลัวจะ
ดอกบัวเรียงกลีบ
เรียงกีบสวยนะครับเนี่ย
สวย
เนาะสวยมากเลยครับเนี่ยอ่าต่อไป
ต่อไปเป็นสี่ทับเจ็ดค่ะ
สี่เจ็ดโอเคเนาะ
เป็นหน้าอาจารย์พ่อแล้วก็อาจารย์
หน้าเอาทำไมหน้าคุณครูเป็นแบบนี้ไม่สบายเนี่ย
มันเป็นฟิลเตอร์
อ๋อ
ฟิลเตอร์
อ๋อฟิลเตอร์
เพื่อความบันเทิง
อ่ะโอ้เนี่ย
โอ้เป็นพับใบเตยค่ะ
ทำมันมัน
ใบเตยให้เป็นรูปดอกไม้ขด
ใช่มันจงทำสวยนะแล้วยากนะเนี่ยกว่าจะได้แต่ละอันแล้วก็แต่อ่าเขาเรียกอะไรเย็บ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 เนี่ยเนาะครับต่อไปสี่
ใช่ค่ะ ต้องขดไปขดมาใช่
สี่ทับหก
ทับ
เพราะว่าประณีตมาก
ค่ะอันนี้เน้นใบเตย
อันนี้ เดมใบเตยพวก
พับเป็นดอกไม้ด้วยนะ
โอเคครับต่อไปสี่ทับ
สี่ทับห้า
สี่ทับห้า
สี่ทับห้าก็เน้นออกม่วงเนาะพวกสี
ใช่ค่ะ เป็น
ม่วงเนาะอันนี้หมายความว่าสายอุตสาหกรรมไหม
สาย สายอุตสาหกรรมค่ะ
อ๋อสายอุตสาหกรรมอ่าโอเคต่อไป
สี่ทับ
บอกไหม
อืม ไม่ได้บอกค่ะ แต่สวยมากเลยค่ะ
อันนี้ดูดูโดดเด่นเนาะ
ดูโดดเด่นค่ะ
การใช้ใช้ธรรมชาติใช้ใบกล้วยห่อเนาะต่อไปสี่ทับ
สวย
สี่ทับสาม
สี่ทับสามค่ะ
สี่ทับสามสิบสามนะสี่ทับสาม
สี่ทับสามค่ะ
น่ารักจุ๋มจิ๋มดี
เป็นพานของญี่
น่ารักโมเดิร์น
ญี่ปุ่น
อ๋อโอ้ธรรมวิชัยเอกญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
อันนี้สี่ทับ
อันนี้สี่ทับสองค่ะ
อันนี้สี่ทับสองค่ะ
อ่า
เป็นพานดอกไม้
ตัดดอกไม้บ่งบอกอะไรเนี่ย
บ่งบอกถึงความรักค่ะ
เราเราอยู่มไหน
สี่ทับสอง
เราอยู่มไหนพิธีกรอยู่สี่ทับสองอ๋อ
อ๋อสี่ทับสองค่ะ แสดงถึงความรักที่เติบโตเพิ่มพูนค่ะบาย
อ๋อ อ๋อโอเค
โบข้าวตอกข้างบนด้วยนะ
สี
อ๋อสีสวยมาก
บายสีดอกเข็มแสดงถึงความรัก
นี่ <laughs> อันนี้สี่ทับ
สี่ทับหนึ่ง
โอเคหันมาหน่อยอันนี้ยกกันดูโอ้อันนี้แบบวางมุมได้ได้ได้สวยนะเออสวยสวยมากเลยครับเนี่ย
เปิดได้ไหม เป็นดอกบัวตัดกันกับสีขาว
อืม เนาะรู้สึกว่าโดดเด่นขึ้นมานะรู้สึกเนาะโอเคครับวันนี้ก็จบมสี่มีทั้งหมดกี่ห้องสิบหก
จบที่ม สี่แล้วนะคะ มีทั้งหมด สิบหกห้องค่ะ
โอเคไปดูครับ